กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมเป็น Game Jaa เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่การ test เกมมือถือรุ่น POCO M8 นะครับที่ spoil ได้เลยว่าในการเล่นเกมจริงๆนะครับเล่นดีกว่ารุ่นพี่อีกนะครับในการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมน่าจะต้องไปดูกันเองว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบมันเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับผมนะครับซึ่งในตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยให้ feeling ที่แบบดีสุดๆไปเลยนะครับหลายคนน่าจะอยากดูเกมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าน้องเขาใช้อะไรยังไงทำไมมันถึงโหดได้ขนาดนี้ละกันนะครับเริ่มต้นกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.77 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz CPU นะครับเป็น Snapdragon 6 Gen 3 นะครับตัวที่ผมนำมาทดสอบคือรุ่น RAM 8 ROM 512 นะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,520 พร้อมด้วย fast charge 45 วัตต์นะครับราคาเนี่ยมี 2 ราคาด้วยกันนะครับถ้าเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 เนี่ยราคาอยู่ที่ 7,999 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่น RAM 8 ROM 512 เนี่ยราคาอยู่ที่ 9,999 บาท ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าคุณไปซื้อในหน้าเว็บ official mi.com นะครับหรือว่าในตะกร้าที่ผมได้เอามาให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับราคา Early Bird ยังมีอยู่นะครับราคาจะลดไปประมาณ 500ถึง 1,000 บาทนะครับก็ลองดูก่อนแล้วกันว่าในการเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันเป็นไงบ้างเผื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจกันนะครับจุดเด่นเลยผมว่าของ POCO M8 เนี่ยคือในเรื่องของ CPU ที่เป็น Snapdragon 6 Gen 3 นะครับตอนนี้เนี่ยเปิดตัวมาแล้วประมาณ 1 ปีนะครับแล้วก็ได้รับการ Optimize มายาวนานนะครับซึ่งในตอนที่นำมาใช้งานจริงๆเนี่ยมัน work มากมันดีมากมันไม่ต้อง Optimize ใหม่มันไม่ต้องรอรับการ Optimize นะครับซึ่งทำให้การเล่นเกมเนี่ยเรียกได้ว่าลื่นปื๊ดสกึดการเลยซึ่งแน่นอนแหละครับมันจะลื่นปื๊ดสกึดการขนาดไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งคุณผู้ชมให้ไปดูเกมกันเลยดีกว่าไป
โอเคครับ ตอนนี้ในเกม ROV เรียบร้อยนะครับ กราฟิกสูงมาก frame rate 60 เฟรมนะครับ ในการเล่นผ่าน POCO M8 จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ผู้ชายคนนี้ กูเก็บ skill เลย แม่งไม่ไหว นี่ครับผม โยน ulti เข้าไปดิแม่ง เรียบร้อย นี่ครับ ฉันสั่งให้มันจบ มันก็ต้องจบครับผม นี่ครับเอาต่อครับผม บันเดิลไฟยังไง ยังไงครับผม ยังไงครับ ได้ครับผม นี่ครับ เรียกกองยางรบมาเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยนะฮะ ปุ๊บ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมจัดโอ้ยผมได้คิวด้วยเป็นไง ไม่ธรรมดาฮะ เรียกลงมาอีกครับ เรียบร้อยครับผม โดนล้าไปดิ นี่ครับ ขอหน่อย โอ้ย เร็วเกิน ขออีกรอบนึง พลังในสัตว์ป่าเหรอ มาดิเจอเลย ให้ยิงเล่นๆอย่างนี้เลยได้เลยเด้ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ ให้ยิงเล่นๆฮะ ให้ยิงเล่นๆฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ อย่างนี้สวยครับ อย่างนี้สวยเลย อย่างนี้แจ่มแมว อย่างนี้จี้แจ่มแมว เรียบร้อยครับ execute ล้านเลย เอย่า เอาอย่างนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มาแล้วครับมันมาแล้วครับผม ulti ครับผมนี่ครับ สวยนะอย่างนี้เรียบร้อยครับผม นี่ครับยิงเข้าให้ครับ ใช้ skill ก่อนจับใครอ่ะ นี่ครับผมไปไหนไม่ได้แล้วครับโอเค ได้เอย่า นี่ครับยิง ulti ไปให้ครับผม โดนครับผมโอ้โห ulti คมคม ulti คมคม ยิงแบบ jamming ไปเลยครับผมนี่ครับยิงเข้าไปก่อนโอเคสวยนะบรัดแบดแล้ว ดิงเดามาแล้วนะครับดิงเดามาแล้วครับวิ่งมาเลยครับฟลอเรนติโนวิ่งไปไหนครับผม นี่ครับยิงต่อครับยิงต่อยิงต่อได้เลยครับจังหวะนี้สวยๆครับผมนี่ครับผมไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับยัดเข้าไปที่หน้าก่อนนะครับนี่ครับผมยัดต่ออีกนิดนึงเอาเลยครับผม แต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนมาบ่อยครับแต่ตอนนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ครับ ยิงครับเข้าขอบไปแล้วครับผมนี่ครับจิ้วจี้จี้จี้เข้าให้ครับจู้จี้ขี้บ่นครับผมจี้ไปแล้วครับผมเอย่ายังไงลาดไหมลาดครับผม รออะไรล่ะลูกพี่ พี่ใหญ่ของเราไปตีอย่างเดียวเลยครับนี่ครับคุณฟิกเอาเลยครับไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นครับผม นี่ครับฟลอเรนติโนมาครับผมโอ้ยโอ้ยคีซี่ผิดอย่างนี้ครับเรียบร้อยเลยผมว่าอันนี้ใกล้จบ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหรอบนี้ก็ยังไวอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับสรุปให้ฟังเลยดีกว่าเนาะโดยรวมนะครับจากที่ผมเล่นมาโดยรวมเล่นได้ดีนะครับทั้งการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอนะครับแต่ว่าตามสไตล์นะเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ Snapdragon 6 Gen 3เนี่ยเวลาอ่านหน้าจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลื่นมากในจังหวะเข้า fight หนักๆนะครับยิ่งตัวไหนที่มีแบบ skin เทพๆ skin แพงๆนะครับเวลาเอามาเข้ามาผสมรวมใช้ skill ulti หรือว่าเป็นแบบพวกคลีซี่ที่แบบ skill อลังการพวก Dimension Breaker พวกนี้นะมีอาการกระตุกอยู่แล้วในการอ่านหน้าจอนะครับในการไม่ได้อ่านหน้าจอจริงๆมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เวอร์วังขนาดนี้นะครับผมก็สำหรับผมถ้าการเล่นแบบไม่ได้อ่านหน้าจอเนี่ยให้5คะแนนเต็มนะครับส่วนอัดหน้าจอถ้าเทียบกับราคาแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก4คะแนนอันนี้ผมถือว่าคะแนนโอเคเลยนะครับรอบนี้คือถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็น่าจะดีกว่าตัว Redmi Note 15 Pro Plus ด้วยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดจออย่างที่ผมบอกเลยครับ Poco เนี่ยเขาจะมีการตั้งค่าสีสันหน้าจอเนี่ยตอนแรกนะมันจะจืดไปตั้งค่าในหน้าจอให้เรียบร้อยความสว่างหน้าจอให้เรียบร้อยก่อนให้มันเป็นโหมดสักสดใสก่อนก็ได้นะครับรายละเอียดในเกมมันจะได้มีความสดและสวยขึ้นนะครับ feeling การ touch ต่างๆโดยรวมถือว่าทำได้ดีนะครับในการต่อ skill ลาก skill นะครับไม่ค่อยหน่วงไม่ค่อย delay มันจะมีบ้างในตอนที่เล่นตัวพลิ้วอย่าง offlane เวลาที่ต่อ skill เนาะส่วนเสียงอันนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับเปิดประมาณ 60% เสียงดังเนาะสุดท้ายหน้าจอไปเรื่อยๆก็ทำได้ดีเลยเดี๋ยวเราเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราเกม Mobile Legends Bang Bang เรียบร้อยนะครับกราฟิกเป็นสูงสุด frame rate เป็นซูเปอร์หรือว่า90 เฟรมนะครับมาเราดูกันว่าในเกมนี้จะเล่นจริงๆเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไม่ครับกูจับได้กูกัดเลยรอบนี้ รออะไรล่ะเฮ้ย เอาดิเฮ้ยให้มันพิ้วหน่อยโอเค ขอโทษเลย ขอโทษเลยนี่ครับกระทืบแล้วเรียบร้อยครับได้ผมนี่ ฮึบอุ้ยโดนว่ะโดนว่ะเฮ้ย bro โดนว่ะเฮ้ย bro นี่ครับ เอาดิเดียรอสกูตายแล้ว กาดครับผมนี่ครับผมเอาให้เรียบร้อย ฮึบไม่เอากูจับกูกัดเลยอะพวกมึงทำอะไรได้เอาเต็มที่เลยนะ นี่ฮะ นี่ฮะเต็มที่ครับผม โอเค ก็ยังชั่วหน่อยเนี่ย ฮึบโดนนั่นน่ะนี่แน่โอ้โหฟิกดึงครับพี่น้อง นี่ครับเราก็ดึงต่อครับผมมาครับผมใกล้ๆนี่ โอ้ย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 จับอย่างนี้กูกัดเลยแล้วกันไม่เสียเวลา มานี่สิกระทืบครับผมเอาดิเอาดิกระทืบครับผม มาไปไหนกระทืบก่อนไปไหนตึงไว้แล้วเรียบร้อยครับผมแล้วก็มาเอานี่ครับเอากรเลย นี่ครับเอาเลย สวยครับ กัดแล้วครับผม นี่แหละจังหวะสวยๆฟิกหนีครับผม สวยฮะ แล้วก็นี่ครับดึงสวยๆไม่โดนว่ะ สวยเลย เอาแล้วเดินเลยมา ครับดึงโดนโอ้ดึงโดนถึงตายครับนี่ครับสตืบกระทืบสตันให้ครับผมแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์อะไรครับเลือดเราไม่หมดอยู่แล้ว ฮึบนี่ครับผมกูกัดเลยดิอย่างนี้ ปั๊มยาครับผมเรียบร้อยแล้วมาอย่างนั้น ช่วยเหลือครับผม นี่ครับผมกัดให้ กระทืบครับผมดึงอีกโอเคเรียบร้อย ดึงอีกโอเคเรียบร้อย ปั๊มยากระทืบก่อน flicker หนีปั๊มยาอีกโอโอเค กูจับไงมาดิ เอาดิเอาหมดอะนี่ครับผม มาครับผมนี่ครับผมโอ้โหแรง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 เกิน แรงเกินนี่ครับกระทืบให้ ปั๊มยาก็ไม่ได้ครับผมโอเค โอ้โหเล่นกันแรงจริงๆฮะ เล่นกันแรงจริงๆครับพี่น้องโอเคป้อมน่าจะแตก <laughs> แพ้เลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรมันอยู่นะก็โอเคมาสรุปฟังเลยจากที่ลองเล่นมาเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับทางการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอเอาจริงๆนะครับผมว่า frame rate มันทำได้ดีมากอยู่แล้วในเกมนี้คือถ้าสังเกตนะครับในจังหวะเข้า fight หรือว่าเป็นจังหวะดันเอ็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีความลื่นไหลของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคะแนนคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วเอาไปเลย5คะแนนเต็มครับคือทำได้ดีในตาม rate ราคาของมันอยู่แล้วนะครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดจอก็เหมือนเดิมครับเหมือนเกม ROV คือเราต้องไปปรับตั้งค่าอะไรให้เสร็จสรรพก่อนนะฮะ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีเลยนะครับฟาโก้มันเป็นตัวที่แบบดึงแล้วก็กัดนู่นนี่นั่นนะครับตัวเปิดตัวอะไรด้วยนะครับแล้วก็เล่นดีด้วยแหละตอนนี้เอาจริง <laughs> นะครับผมส่วนเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆก็ดีนะครับคือเกมนี้ optimize มาดีแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกสูงสุดคือ HDR HD frame rate สูงสุดแต่ไม่ปรับอย่างนั้นครับผมเราปรับในกราฟิกลื่นไหลมาก frame rate เป็นสูงสุดนะครับคือ60 เฟรมนะครับนี่จ้านี่จ้าแล้วก็ปรับแต่งสีตรงนี้จ้า มีคนลงตามมาด้วยนี่เวรกรรมแล้วกู เช็คก่อนมีไหมโอเคมี ข้างนอกก็มี
Help! Marked a location.
มาครับมาแน่ ยิงครับหนึ่งมีอีกตัว
Awesome.
อยู่ในบ้านที่ล่ะ
Help!
ออกมาข้างนอกแล้ว ไหนอ่ะ
Marked a location.
เงา sorry bro sorry bro นี่ครับผมยิงให้ครับโอ้โหปาดหมด โอเคเจอนะ นี่ เฮ้ยมันยอมตายง่ายอย่างวะ เจอ อะไรโยโฮโลชื่อเท่ว่ะ ตรงนั้นมี airdrop มีคน หมดแม็กครับผม นี่ครับ แต่นี่เราอุตส่าห์ช่วยยิงนะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าโดนนี่มันนะ โอ้โหยิงไม่โดนด้วย ประเด็นอะ แต่ว่าเพื่อนเราคมกว่านะเนี่ย โอเคสวยนะ ยิงครับไล่ไปเลยครับ ล้มครับผม มีอีกนะ โอ้โห เหลือคนสุดท้าย ลองเช็คเข้าไปดูเฉยๆฮะ เผื่อเจอเผื่อเจอ หลังนี้ไม่มี ข้างหลังนี้ฮะ ไฟดักครับผม อ้อมหลังมาแล้วครับ ย้อย drop shot แล้วน้อง drop shot แล้วน้องโอเคมาจริงๆฉันสรุปให้ฟังได้เลยนะครับว่าในการเล่นเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างโดยรวมถึงเล่นได้ลื่นๆนะครับทางการอ่านหน้าจอและแม่หน้าจอนะครับคือถ้าเทียบกับ rate ราคาแล้วถือว่าทำได้ดีมากทั้งการปรับกราฟิกก็ตามแต่ feeling การ touch การสเปรย์การคุมปืนการใช้งาน gyro เสียงมิติเสียงคือมันทำได้ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าให้พูดแค่เรื่องความลื่นอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันทำได้ดีมากๆเลยยิ่งตอนที่เราไม่ได้อัดหน้าจอเวลาเข้าไปในวงท้ายๆหรือว่าในตอนที่ลงกิจกรรมเนี่ยมันจะมีความไหลลื่นของมันอยู่นะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าในตอนเล่นจริงๆเนี่ยให้ feeling ที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้5คะแนนเต็ม5คะแนนอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับเรื่องของรายละเอียดจอ feeling การ touch นะครับการ touch เนี่ยดีมากใช้งาน4นิ้วได้คุมปืนได้ดี gyroscope ดีแต่ว่าขนาดหน้าจอเนี่ยเล็กหน่อยอาจจะต้องวางตำแหน่งปุ่มเปิมอะไรให้ดีนะเสียงก็ดีเช่นกันเปิด 70% รอบนี้ผมว่ามิติเสียงมันทำได้ใสและก็เคลียร์สบายมากเลยครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราเกม Free Fire Max เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิก Max frame rate สูงนะครับก็มาดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ นี่ครับ ยิงก่อน ไม่ยิงครับยิงก่อน ยิงก่อน นี่ครับยิงก่อน ว้าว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  อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอเค ขังตัวเองไว้ก่อน มานะ แต่เจอนะ วิ่งอยู่นะตะกี้ เรียบร้อยครับผม มันก็ต้องอย่างนี้แหละ Free Fire อ่ะ เรียบร้อยครับผมอยู่ดีๆก็โดนหัวเนาะ You are my special นี่ครับยิงให้ผม นี่ครับผมจูจัตสึไคเซน นี่ครับผมเมมผมต้องเมมผมต้องเมม นี่ครับผม ตอนสุดท้ายเองอ่ะก็โอเคสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับการเล่นเกม Free Fire Max นะครับว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมผมถือว่าเล่นได้ดีนะครับทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับคือภาพที่ได้รายละเอียดที่ได้เนี่ยมันดูดีไปหมดนะครับเวลาที่เราหันซ้ายหันขวาเร็วๆในการคุมปืนเล่นปืนซึ่งผมมั่นใจเลยว่า 100% ที่ผมเจอเนี่ยวันนี้เนี่ยน่าจะไม่มีบอทเลยนะน่าจะเป็นคนล้วนๆนะครับในจังหวะที่เราเล่นจังหวะเอาเพลย์จังหวะ skill ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยแต่ว่าด้วยความอันนี้ผมขอโทษคนเล่น Free Fire ด้วยนะครับผมไม่ได้ชำนาญหรือว่าช่ำในการเล่นเกมนี้มากขนาดนั้นก็เลยแบบอาจจะมีเล่นขัดใจบ้างดึงหัวไม่เป็นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับต้องขออภัยไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้ test ให้ดูนะครับว่าในตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยมันก็โอเคแล้วสำหรับผมนะครับถือว่าทำได้ดีเลยเพราะฉะนั้นเอาไปเลย5คะแนนเต็มใน part ของความลื่นนะครับส่วน feeling การ touch ติดนิ้วนะครับใช้งาน3นิ้วได้ใช้งาน4นิ้วได้สบายๆอยู่แล้วนะครับซึ่งFree Fire ไม่น่าจะใช้งานถึงสัก4นิ้วหรอกผมว่า3นิ้วโอเคแหละตอบสนองอะไรโอเคเลยนะครับเสียงนะครับเปิดประมาณ 50% เสียงดังอยู่นะสุดท้ายหน้าจอไปด้วยเรื่อยๆก็ทำได้ดีครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจอเกมสุดท้ายดีกว่าไปโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Delta Force Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับเลยกันคือกราฟิกต่ำสุดคือลื่นไหลนะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงมากนะครับหรือว่า60 เฟรมมาดูกันนะครับว่าในเกมนี้จะเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จริงจังไม่จริงโจ้ โอ้ย เดี๋ยวมันมีตรงนี้2นะครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เกินไปลูกพี่ โอ้ย เกินไปลูกพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปลูกพี่ นี่ครับเอาไปเลยโอเค นี่ครับผมจี้ไปก่อนครับหนึ่งครับผม โอ้ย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 วิ่ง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  ในกองจระเนมาแล้วครับผมโอเคโอเย กลับก่อน นี่ครับกลับก่อนยังมีลุ้นอยู่นะ ชีวิตกูเนี่ย นี่ครับยิงไหมครับ ล้มครับ เย่คิดดูดิ โอ้ย ยิงกูเหรอ คือผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตอนเล่นใน Redmi Note มันไม่ได้ลื่นขนาดนี้นี่ครับยิงให้ครับ ยิงให้ครับ2ตัวแล้วกูจะไม่แตกเลยเป็นไปไม่ได้นะ ขอเก็บกระสุน นี่ครับยิง ว้ายโอ้ยโอ้ยกดแล้วกดแล้วกดไม่ลง นี่ครับยิงกดเข้าให้ครับยิงสะกด ยิงสะกดครับผม วู้ฮู้มัน เอาดิเม้มกูเม้ม โอ้โห เม้มจัดเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยครับหัวแตก ยิงไว้ตัวละนิดตัวละนิดก็พอครับ damage เราไม่ใช่ไม่ถึงนะฮะ damage เราถึงฮะ นี่ครับยิงทิ้งเข้าไปอีกครับเอาลูกศรออกโอ้ นี่ครับ ปึ๊บ อย่าดิ อย่าดิเฮ้ยนี่โอ้โหเมมกูเมม โอเค ออกมาข้างๆแล้ว หนูออกมาข้างๆแล้วค่ะ โอ้ยออกประตูยังยากเลยชีวิต นี่ค่ะ เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอกูไปเลย นี่ครับยิงหลังห้อยครับ กูบุกกูไอเสือบุกไอเสือบุก นี่ครับยิงไม่ขาดด้วยเป็นไง เออเอาดิ อันนี้คือกูเม้มสุดๆว้า เม้มสุดๆ เม้มสุดๆนี่ครับ โอ้ยพี่เดือ ดีนะนี่ผม ทันอยู่ นี่ครับ2ตัวครับผมไม่มีอ่อม นี่ครับผม จะชุบอะไรขนาดนั้นล่ะเฮ้ยไม่ให้ชุบแล้ว นี่ครับปัดแถวหัวได้อยู่ เรียบร้อยครับแพ้ครับเล่นมาตั้งนาน <laughs> เฮ้ยแต่มันเล่นดีเกินคาดเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับรุ่นพี่ก็ตามแต่หรือว่าเทียบกับ Redmi Note 15 Pro Plus ก็ตามแต่คือแม่งอะหน้าจอออกมาลื่นมากลื่นแบบอะไรกันวะเนี่ย โอเคมาก็สรุปให้ฟังนะฮะก็สรุปไปแล้วแหละว่าโดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะลื่นกว่ารุ่นพี่ลื่นกว่าซีรีส์ที่เป็น Redmi ด้วยนะครับใน feeling ที่เล่นแล้วแบบรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสำหรับคะแนนเอาไปเลย5คะแนนเต็มครับคือความลื่นความอะไรคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นน่าจะได้ประจักษ์กันอยู่แล้วนะครับว่าในการอัดหน้าจอโดยปกติ Poco M8 Pro ก็ตามแต่นะครับหรือว่า Redmi Note 15 Pro Plus ก็ตามแต่เวลาเล่นไปจริงๆเนี่ยมันมีอาการกระตุกอย่างเห็นได้ชัดในตอนที่อัดหน้าจอแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยคือสังเกตในช่วงกระตุกเนี่ยมันมีนะครับแต่ว่ามันน้อยมากนะครับมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดถึงขั้นเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า 5 คะแนนไม่เกินจริงครับส่วนรายละเอียดสวยสีสันดี feeling การ touch ดีคุมปืนดีนะครับแต่ว่าด้วย sizing หน้าจอที่แบบมันโค้งด้วยแล้วก็มันเล็กด้วยทำให้ในการคุมบางอย่างเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันยัง bad bad หน่อยนึงนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับในการวางตำแหน่งปุ่มเปิ่มต่างๆนั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องของเสียงดังมาก gyroscope ดีมากโอ้โหนี่มือถือราคาแบบ 9,000 อ่ะโอ้โหยอมเขาเลยจริงๆคุณผู้ชมครับก็โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นไงบ้าง
โอเคครับหลังจากที่ดูเกมมันเรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยคือ Poco M8 ที่ผมรู้สึกว่าในการเล่นเกมเนี่ยทำได้ดีมากทั้งการอัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอเล่นปกติทั่วไปใช้งาน gyro การปรับตั้งค่าภายในเกมคือมันปรับ setting ได้สูงเกือบจะทุกเกมนะครับบางเกมก็ได้ 90 บางเกมก็ได้ 60 เลยซึ่ง set standard ของเขาอยู่ที่ประมาณ 60 แล้วก็ตอนที่เล่นจริงๆก็ให้ feeling ที่ดีมากมาต่อกันที่ part ของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนนะครับว่าเป็นไงบ้างผมก็ได้ลอง test ให้ดูนะครับปรากฏว่าในระยะเวลา 1 ชั่วโมงถ้าคุณเล่นเกมนะครับแบตเตอรี่ลดไปแค่ประมาณ 12-13% นะครับแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อึดด้วย Snap Series 6 ด้วยครับพลังงานไม่ได้กินเยอะ GPU ไม่ได้ใช้งานเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับกราฟิกก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นในตอนไม่อัดหน้าจอนะแต่ว่าถ้าอัดหน้าจอเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 15% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ดีนะครับส่วนเรื่องของความร้อนนะครับจากที่ผมได้ลองวัดมานะครับบริเวณด้านหลังอยู่ที่ 43 องศานะครับสูงสุดในการเล่นเกม PUBG Mobile นะครับก็ความร้อนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าใส่เคสก็ช่วยได้หรือว่าไม่ใส่เคสก็ช่วยได้อยู่ดีครับเพราะว่ามันแค่ feeling มันแค่อุ่นมือนิดหน่อยมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะฮะสำหรับ Poco M8 จากที่ผมได้ลองเอาไปเล่นเกมมานะครับโหมดเกมอะไรเหมือนกันเลยกับ Poco M8 Pro แล้วก็ feeling การเล่นอะไรต่างๆ ด้วยความที่มัน Optimize มานิ่งแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ในการเล่นจริงๆเนี่ยมันมีความลื่นไหลมันมีความลื่นกว่ารุ่นพี่บางตัวลื่นกว่า M8 Pro ลื่นกว่า Redmi Note 15 Pro Plus ที่เปลี่ยนชิปใหม่ที่ใช้ชิปใหม่นั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับคุณผู้ชมถ้าดูจบแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากได้หรือว่าอยากซื้อตัว Poco M8 นะครับมีลิงก์อยู่สินค้าอยู่บริเวณด้านล่างนะครับลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะจัดโปรอยู่นะครับพวกราคาอะไรต่างๆก็น่าจะลดลงไปเยอะกว่าเดิมอีกลองไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับผมสำหรับผมวันนี้ผมแบงค์ Game Jaa ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ